สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยไทยมุจลินนะคะท่านผู้ชม วันนี้นำตัวเลขสวยๆ ตัวเลขโชคดีนำมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นี่นะคะท่านผู้ชมมี 18 นะคะ 18 62 20 82 10 25 นะคะท่านผู้ชม ชอบกันไหมคะท่านผู้ชม ตัวเลขกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะ เรามาลุ้นกันช่วงบ่ายๆ เรามาลุ้นว่าเลขทางช่องหวยไทยมุจลินของเรา จะเข้าไหมคะงวดนี้ มาดูนะคะ มี 18 นะคะท่านผู้ชม 18 นะคะ เลข 18 62 20 82 นะคะ 10 25 วันนี้เจ้าของช่องจะเน้น 18 นะคะ วันนี้จะเน้น 18 เป็นยังไงคะท่านผู้ชม มีตัวเลขที่อยู่ในใจบ้างไหมคะ ที่เรานำมาฝากกันก็มี 18 นะคะ 18 18 18 62 20 นะคะ 82 10 แล้วก็ 25 นะคะท่านผู้ชม งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆ ท่านเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ